สวัสดีครับ ผมอยากแนะนำอีกหนึ่งวัดที่น่าเที่ยว และอลังการมากของจังหวัดฉะเชิงเทรา คือวัดวีระโชติธรรมราม ตามประวัติ วัดวีระโชติธรรมรามชื่อเดิมสำนักสงฆ์ทองธรรมโชติ ก่อตั้งโดยคุณทวี คุณละออโชติบรรจง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยถวายที่ดิน สามสิบหก ไร่ให้กับพระอาจารย์องอาจ อาภากาโล มาเป็นเจ้าอาวาส และขอพระราชทานชื่อใหม่เป็นสำนักสงฆ์วีระโชติธรรมราม จากสมเด็จพระพุทธจารย์คำว่าวีระมาจากพระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์องอาจ และคำว่าโชติมาจากนามสกุล โชติบรรจง วัดได้รับอนุญาตก่อสร้างวัดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุดเด่นของวัด อุโบสถแก้วกลางน้ำ ราชพรหมยานอนุสรณ์ เป็นอุโบสถที่ประดับด้วยแก้วเงา ลวดลายทรงไทย และอักขระยันต์ โดยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระเกศาหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้ด้านบนของโบสถ์อุโบสถแห่งนี้ โดยรอบอุโบสถจะประดิษฐานด้วยท้าวเวสสุวรรณในวิหารแก้วแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานร่างสรีระสังขารองค์จำลองของหลวงปู่ฤาษีลิงดำไว้ สมเด็จองค์ปฐมพระประธานในอุโบสถแก้วกลางน้ำแห่งนี้บรรยากาศร่มรื่น ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา มีความสงบเงียบและร่มเย็น ศูนย์รวมจิตใจ ในเป็นสถานที่ประกอบ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาและกิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นอีกด้วย จุดศูนย์รวมพระเกจิอาจารย์ หลายท่าน ที่ประดิษฐานองค์จำลองอยู่ในสถานที่แห่งนี้ รวมไปถึง องค์จำลองของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ที่ประดิษฐานอยู่ณแห่งนี้ ใครมีโอกาสเข้าไปชมและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ เปิด ทางวัดได้เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันเพื่อไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเยี่ยมชมอลังการงานสร้างของวัดแห่งนี้ครับ ถ้าไปวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะครับ แต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากครับ สถานที่จอดรถกว้างขวาง จอดได้ เป็นพันๆคันได้สบายเลยครับ อาหารเครื่องดื่มก็มีขายมากมายครับ อย่าลืมไปแวะ ชมนะครับ สวัสดีครับที่ติดตามคลิปครับ